สวัสดีค่ะ พบกับอ้อนะคะที่อีซูซุสุวรรณภูมิมอเตอร์ค่ะ วันนี้อ้อจะพามาแนะนำรถรุ่นใหม่นะคะ สดสดซิงซิงเลย เพิ่งจะมาโชว์ที่โชว์รูมวันนี้วันแรกค่ะ วันที่ สี่ กุมภาพันธ์นะคะ เป็นรถ Mu-X PHANTOM Collection นะคะะมีจุดเปลี่ยนตรงไหนยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ อันดับแรกเลยนะคะที่เห็นจะเป็นสีเทาใหม่ค่ะ ตอนนี้จะเป็นเทาแลมโบนะคะ เอามาลงแล้วในรถ Mu-X ของเรานะคะ แล้วก็ล้อแม็กสีดำ Glossy Max ค่ะ มาดูใกล้ๆนะคะ สีดำหล่อดุดันมากเลยนะคะ ขอบ ยี่สิบ ค่ะ สำหรับภายในนะคะ ภายในของเราจะเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดเลยเป็นสีดำนะคะอ่ะดูเบาะได้เลย สีดำนะคะ หนังสีดำเดินตะเข็บได้สีขาวเป็นเบาะ Coolmax เหมือนเดิมค่ะ ระบายความร้อนระบายอากาศได้ดีกว่า ซึ่งทำให้ดูเข้มดูดุดันดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะคะสำหรับใครที่สนใจก็เข้ามาชมรถที่โชว์รูมเราได้เลยนะคะ สำหรับรุ่นใหม่นะคะตัว PHANTOM Collection นะคะ มีในรุ่นตัวเกรด Ultimate นะคะ เท่านั้นอ่ะ Ultimate ก็จะมีเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี สามพัน ซีซี นะคะ สามพัน ก็จะมีขับเคลื่อนสองล้อ ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยนะคะสำหรับราคาที่เพิ่มขึ้นแค่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ คันนี้ราคา หนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพัน บาทนะคะสำหรับสีขาวมุกก็จะเพิ่มอีก หนึ่งหมื่นสองพัน บาทจากราคาตัวนี้ใครสนใจอยากจะชมแล้วก็ทดลองขับนะคะ เรียนเชิญที่โชว์รูมหรือโทรติดต่อออได้เลยนะคะเบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า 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 แปด สี่ ศูนย์ แล้วก็ ไอ ดี line เอ โอ อาร์ ห้าศูนย์เก้าศูนย์ นะคะ รอรับสายอยู่ยังไงโทรติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ มีแคมเปญดีๆรออยู่สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ ลากันไปก่อนค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ